คำว่าศิลปินฝั่งโขงที่มีปัญหา นี่มีปัญหาคาราคาซังมานมนานเหมือนกันคำว่าผู้จัดการกับตัวนักร้องโดยที่มีการเข้าไปแทรกแซงของผู้ที่หาเศษเล็กเศษน้อยกินน้ำเขา ถ้าจะบอกว่าเออข่อยนี่เป็นผู้ที่ รับบริจาคมาแล้วข่อยจะเป็นคนเจ้าภาพเอง มันก็ไม่ถูกแล้วนะตรงนั้น เพราะว่าอะไรเด็กเขามาจากนู่นเขามาด้วยตัวเขาเอง แล้วสังคมโซเชียลของเมืองไทยของคนพวกนี้ก็โอ้ยพวกลากไปพวกมากลากไปพวกน้อยตายห่าอย่างเดียว มันก็เป็นไปได้ ใช้คำว่าลืมบุญคุณของจริงเลยล่ะทำไม ถ้าบอกว่าคำว่าลืมบุญคุณใช้กับเหตุการณ์นี้ นี่แหละคือของจริง 100%คำว่าลืมบุญคุณ ไม่ต้องไปจับไปเจาะอะไร ถ้าเป็นคนที่ติดตามเรื่องราวนี่ย่อมรู้ศิลปินฝั่งซ้ายมลกับตอเต่าเนี่ย เพราะว่าอีแขวว่าคนแรกอะมันก็ไปแบบทิมแควแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะ อันนั้นก็ไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้มา แต่ขณะเดียวกันก็คือ อย่างที่แม่บอกว่าคำว่าจะได้คนตอเต่ามาเพื่อที่จะมาขึ้นพลพนี่ มันเป็นการ contact มีการ direct กันระหว่างผู้บริหารกับมลเพื่อที่จะเอาคนนี้มา แล้วก็คนนี้ที่ถูกเสนอชื่อมาเพื่อที่ขึ้นหมอลำวงใหญ่นั่น มันก็คือจากมะลิแม่ยังคิดอย่างนั้น เพราะว่าอะไร เพราะว่าทางฝั่งซ้ายเราเองก็ยังไม่ได้ดูว่าไม่รู้หรอกว่าใครเป็นศิลปิน นอกจากถามคนที่อยู่บ้านเขาเองว่าโอเค ศิลปินพอที่จะมากู้หน้า กู้ ในการกู้คืนในการที่เอามาแล้วคนแรกมันตีแขวไปแล้ว คนที่สองกูก็จะมาขอแก้โตในคอนเซปต์ของผู้ใหญ่บ้านจวดคิดว่าเป็นแบบนั้นตั้งแต่ต้น โดยการที่เสนอชื่อนี้ก็คือต่อเต่าเนี่ยผ่านมะลิคิดว่าอย่างนั้น แต่พอเขามาออกรายการวันที่ 22บ้านไผ่นั่นโอเคเกิดไม่ว่าจะเป็น FC ทางนู้นมาทางนี้เยอะรู้จักพวกนี้เยอะ แล้วก็ FC ทางนี้ก็คือรู้จักเขาขึ้นเยอะนั่นคือ together แล้วก็ทำให้เกิด อันนั้นก็ปฏิเสธไม่ได้ตั้งแต่ต้นในคืนแรก แต่พอเขาเกิดแล้วบาทนี้ไอ้พวกเหลือบพวกเห็ดพวกหมาทั้งหลายพวกนี้ก็คือโดดเข้าไป เพื่อที่จะกิน5กิน10นั่นแหละ เหลือบพวกเห็ดพวกหมาทั้งหลายพวกนี้ก็คือโดดเข้าไป เพื่อที่จะกิน5กิน10นั่นแหละ แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์ที่ หลังจากที่โด่งดังมาก็มาทำการอะไรข่อยบ่จ้างผู้จัดการตั้งแต่แรก เพราะว่าข่อยเป็นเจ้าของเงินบักใดว่าเขากระบงคือกันนั่นนะคะพี่น้องค่ะละไว้ฐานเข้าใจ ในเหตุการณ์นั้นก็พอหลังจาก22แล้วเขาเกิด พอเกิดแล้วเป็นไงบ้างเนี่ยไอ้พวกเหลือบพวกเห็ดพวกหมาหากินหากินซิปนี่ล่ะ ถ้ามันโดดเข้ามาโดยไม่มีผลประโยชน์ ไม่มีทางพวกมันจะเข้ามาหรอกพี่น้อง อันนี้จากปากแม่นะฉะนั้นก็คือพวกที่ โอ้หลังจากที่เขาเกิดแล้วเอาตายห่าศิลปินดังตรงนั้น ไอ้คนที่มันต้องการที่จะเอามาเชิดชูเพื่อที่จะมาหักมุม คนที่มันมีประเด็นอยู่ก็ว่าได้นั่นน่ะนะคะ มันโดดเข้าไปทำให้ ระบบระเบียบของเขามันเป๋ลงทันที อย่างที่บอก ถ้าพวกนี้เข้าที่ไหนสิหายที่นั่น อันนี้คือของจริง ถ้าพวกนี้เข้าที่ไหนสิหายที่นั่น อันนี้คือของจริง เรื่องเงินเรื่องทองเหมือนกัน เรื่องเงินเรื่องทองเข้าใคร เข้าในเหตุการณ์ไหนสิหายที่นั่น นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ ฉะนั้นก็คืออยากจะ เตือนไว้ว่า ไม่ว่าคุณจะเอาใครมาเปิดมาอะไรอย่างไง คุณคิดเองทำเองเกิดเอง ก็ทำอย่างไรก็คือทำอย่างนั้น อย่าไปปล่อยช่องว่างให้พวกเห็บพวกเหลือบพวกลิ้นพวก ปิงทั้งหลายนี่ไปเกาะเพื่อที่จะรับอาสาทางนี้ไม่ต้อง นักร้องไม่ต้องนะขอไปค้นหาเงินให้เอง ถ้าพูดแบบนี้มาที่ไหนมันก็เอาผู้เป็นเจ้าของวงเขาก็ต้องเอาอยู่แล้วว่าโอเค มีคนให้ค่าตัวเท่านี้นะ มีคนหาเงินให้แล้วก็ไม่ต้องไปสนใจ ใน จะได้มีการ feedback กลับมาเป็นผลลบในคำว่าวง ในคำว่านักร้อง ฉันเป็นคนกลาง ถ้าโดดเข้าไปไม่ได้มีเหตุผล ไม่ได้มีการที่กิน5กิน10นั่น กิน5กิน10นั่นมันไม่มีทางโดดหรอกพี่น้องต้องยึดข้อนี้ไม่ว่าแวดวงอะไรก็ตาม เราดังมาอย่างไรเราทำอย่างนั้น พอดังมาแล้วไอ้หามีหมาเหลือบลิ้นมันมารับอาสาเพื่อที่จะทำไปต่อ เอาอันนี้นะขอเป็นพ่อฮักแม่ฮักอะไรอย่างไรประมาณนั้นนั่นนะคะพ่อฮักแม่ฮักบางครั้งจริง แต่พ่อฮักบางครั้งถ้าเป็นในกลุ่มนี้ก็ต้องดูเป็นคนๆไป พวกนี้พวกเหลือบพวก ส่งตรึงพวกนี้แหละมันทำให้แตกถ้าจะพูดตามจริงนะมันทำให้เขาแตก เพราะว่าอะไรเรายังยืนยันว่าในคำว่ามล เขาคนไทยไม่ว่าใครก็ตามก็คือรู้จักกับมลเพราะว่ามลก็คือมีโดดเด่นในอีเขียวว่าคนแรกนั่นนะคะ แต่ในสิ่งที่เกิดขึ้นพอไปมาเอากระแสนู่นนี่นั่นอะไรอย่างไร เพื่อที่จะไอกระแสทุเรศทุลังนี้ต้องการที่จะให้แยกระหว่างผู้จัดการกับนักร้องออกจากกันตั้งแต่แรกโดยคิดว่าเอาเรื่องเงินเรื่องทองนี่แหละมาพูด แล้วทำยังไงไอ้คนนั้นที่ตอนแรกก็มีปัญหากันตั้งแต่แรกที่ไอ้เจ้าฟ้ากับมารีมีการโทรไปบอกว่ามีคนทางเมืองไทยโทรมาใช่ไหมไม่ไดเรกโดยตรงในการจ้างงานในการพูดในการอะไรต่างใช่ ไอ้ต่อเต่าก็ไอ้นักร้องนั่นน่ะ นักร้องตอนนี้แม่ใช้คำว่านักร้องปึกแล้วนะนี่ ในกรณีที่เขาเป็นมาเป็นไปเพราะมันเกิดพอเกิดแล้วพวกเห็บพวกไรพวกหมาพวกนี้มันก็เข้าไป ยังหน้าเดิมๆนั่นแหละ เข้าไปที่ไหนซี่หายที่นั่นไอ้พวกนี้นั่นไม่ว่าจะเป็นหญิงเป็นชาย เข้าไปที่ไหนแม่งซี่หายที่นั่น แต่คราวนี้นักร้องกับปึกค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ใช้เต็มๆเลยนะตอเต่านี่ปึกโคตรๆเลยนะตอเต่านี่ปึกโคตรๆเพราะว่าอะไรเหตุผลไปนั่งฟังน้องฟ้าก็จับความได้คร่าวๆในทำนองที่บอกว่าจริงๆแล้วฟ้าเองก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะเป็นอะไรแบบไหนเพราะว่ามันเป็นส่งกลิ่นมาตุๆแต่ความพยายามยังไงก็คือพยายามที่จะ ไปให้มันรอดพยายามที่จะบอกว่าโอเคสิ่งทั้งหลายทั้งมวลนี่เราก็พยายามทำให้มันถูกต้องเพื่อที่จะมันเป็นกระแสมาแล้วนั่นไม่อยากให้มีปัญหานู่นนี่นั่นอะไรอย่างไรแม้กระทั่งเดินทางไปเดินทางมาซึ่งที่มีปัญหาก็คือมันมีพวกหมาทั้งหลายนี่ต้องการที่จะแยกระหว่างผู้จัดการแล้วไอ้นักร้องนั่นก็ปึกอย่างที่ว่าหลังจากที่เขาพามาเขาพาไปแล้วเอ้า มีพวกเดือกพวกลิ้นเนี่ยไดเรกไปแมนบอน้องฟ้าถามนะ ตรงไปแมนบอแมนเขาไปคุยอะไรแมนบอก็มาออกมีการโพสต์ต่อไปถ้ามีการรับงานอะไรก็ตามขอให้ผ่านพี่มอรอนี่นะคะนั่นแหละตั้งแต่แรกนั่นน่ะนะคะแม่ก็บอกว่ากลิ่นมันมาตั้งแต่นั่นแล้วแต่โอเคเขาพยายามที่จะทำเขาก็คงไม่ได้โง่แต่พวกเราไม่ใช่พวกเราแต่ไอ้คนไทยที่ไม่ว่าจะเป็นคนช่อง YouTube หรือว่าช่อง YouTube นั่นแหละเพราะว่ามันเป็นกระแสแรงมันก็จะเป็นการเข้าไปแทรกแซงทำให้เขาเกิดปัญหาแล้วไอ้คนที่มันสมองปึกๆอยู่อย่างนักตอนนี้แม่พูดได้เต็มปากนะอย่างนักร้องต่อเต่านี่มันก็ปึกไงบาทนี่มันทิ้งอันนี้คือใช้คำว่าลืมบุญคุณได้เลย เคสนี้คือการที่ลืมบุญคุณใช้กับเคสนี้ได้เลยมึงไม่รู้หรอกเหรอว่ากับการที่มานั้นน่ะมึงมาโดยวิธีใดก่อนถ้าพูดถึงแต่เหตุการณ์ทั้งหลายทั้งมวลนี่น่าจะมีการเกิดทำนองที่บอกว่าโอเคมีนายกนี่นะที่จะเป็นพ่อยกพ่อเย้าแม่เล้าทั้งหลายในการที่จัดศิลปินหรือในการที่ให้เงินให้ทองสำหรับศิลปินคิดว่าพวกนั้นกูทำยังไงก็ได้เพราะพวกมึงโง่กูก็เลยทำคิดอย่างนั้นแหละไอ้พวกที่มันเหลือบไหลลิ้นนี่นะพวกปิงนี่นะพูดถึงนั่นน่ะนะคะพอเข้าไปแล้วก็ทำให้อ่อนไหวไหมอ่อนไหวแล้วก็เหตุการณ์ทั้งหลายทั้งมวลฉันเป็นคนที่หาเงินฉันเป็นคนที่ให้เงินฉันเป็นพ่อยกพ่อเย้าแม่เล้าทั้งหลายให้เงินระหว่างที่อยู่กับผู้จัดการนั่นถ้าอยู่กับผู้จัดการนั่นในเคสนี้แหละ อีนั่งอันนี้แหละแต่ก่อนแม่ก็ชื่นชอบชื่นชมนะพี่น้องนะเพราะว่าอะไรพอแม่ชื่นชอบอยู่แล้วแม่เป็นคนที่ติดตามให้กำลังใจตั้งแต่ต้นอยู่แล้วแต่คราวนี้คือพอมานี่โอเคคุณดังได้ตัวคุณเองแต่ทำไมคุณไม่มีหัวสมองบ้างในการที่บอกว่าโอเคเอาเด็กมาผ่านไกลแล้วเขาเข้ามาคำว่ามาแล้วผู้จัดการแต่เหตุการณ์ทั้งหลายแต่มันไม่ตีความหมายว่าแบบนี้ถ้า เธอนะนักร้องนะนักร้องดังเธอนะถ้าเธออยู่กับมะลิฉันก็จะไม่ได้ให้เงินฉันจะไม่ให้เธอหรือจะอะไรอย่างไรถ้าเธอจะมาก็คือมาคนเดียวแม่ตีความหมายเป็นแบบนี้นะถ้าเธอจะมาเธอก็มาคนเดียวผู้จัดการไม่ต้องเอาใครมาถึงไม่ได้เอ่ยชื่อว่าเป็นคนนั้นคนนี้ก็ไม่ต้องก็คือจะให้เธอคนเดียวมาอยู่กับวงมาไปมามานั่นไงแต่เหตุการณ์ทั้งหลายทั้งมวลนี่ถามว่าในการที่ก่อนเกิดพวกเราคนไทยนี่ถ้าพูดถึงรู้ไหมว่านักร้องประเทศนั้น ใครดังใครพอที่จะมาอุ้มมาชูถ้าไม่ผ่านมะลิมันไม่มีใครรู้พวกเราเองก็ไม่รู้รู้แต่ว่าอันเพลงอะไรนั่นน่ะอันอย่างจิมมี่หรืออะไรนั่นน่ะคนที่ห้องเพลงอัน หลงมักเมียเขาอหย่างนั้นน่ะ ที่เป็นดังๆน่ะสาวแหล่นั่นน่ะเออใครอันนั้นน่ะเอออันนั้นรู้ว่าศิลปินจากทางโน้นแล้วดังจริง แต่เหตุการณ์ทั้งหลายทั้งมวลของต่อเต่านี่มันไม่มีใครรู้ แต่พอมาขึ้นพรพนี่เขาก็เลยรู้ แล้วประชาชนคนไทยผู้นี้คนที่ดูแลถึงคนที่เป็น FC ของพรพอยู่ แน่นอนเขาก็คือยอมรับ นั่นก็เท่ากับว่าโอเค มันก็น่าจะเป็นสายงานที่ happy ending ขณะเดียวกันพอ happy ending แล้วต้องการที่จะเอาคนนี้มาเป็น ถ้าจะพูดตามความเป็นจริง เอาคนนี้มา แต่อย่างน้อยก็ ถ้าจะพูดว่า ฉันจ้างเท่านี้ แต่คำว่านักร้องเขาย่อมมีสิทธิ์ที่จะบอกโอ้เธอจ้าง อันเดือนเท่าไหร่เอางี้แล้วกัน ไม่เป็นไรฉันในฐานะที่เป็นนักร้อง คนที่พาฉันเกิดนี่ก็คือคนนี้มอลอนี่ แน่นอนคุณจ้างฉันมาเลย ถ้าแฟร์นะพี่น้องอะถ้าแฟร์ส่วนว่าเขาจะเอามาขึ้นวงนี้ ไปตลอดพูดง่ายเป็นจุดสัญญา แต่ในการสัญญาก็คือคุยระหว่างนักร้องกับนี่ก็ได้ตกลงกันว่าโอเคเดือนละเท่าไหร่หรืองานละเท่าไหร่ แต่นักร้อง นึกถึงบุญคุณ ยังไงฉันก็ขอไม่เดี่ยว ฉันขอค่าใช้จ่ายทุกอย่างฉันเป็นคนรับผิดชอบผู้จัดการนี่เอง มันเป็นการแฟร์ๆถ้าทำแบบนั้น แต่ถ้าบอกว่าโอเคเหตุการณ์ทั้งหลายทั้งมวลนี่ไอ้กูเป็นเจ้าของเงินมึงนี่นะกูเอามึงคนเดียว โดยที่ไม่ให้คนนั้นมาไปสั่งวาจาแบบนั้น มันก็เลยทำให้เกิดแบบนี้จบเหมาะกับต่อเต่ามันโง่ไง ถ้าจะพูดตามจริง นี่แหละคือคำว่าลืมบุญคุณนี่เอาไปข้อแรกเลย